อ้ายบ่เคยสิทำร้ายมัน
เอาเดี๋ยวไม่เดี๋ยวรอไม่ก่อนรอไม่ก่อนเดี๋ยวมีไม่อยู่ในรถอยู่เดี๋ยว
อ้ายนี้ก็แค่เจียมตัว ก่อนทุนหัวสิมาผัวพัน
พิงเสา
โปรดอย่ามาทิมความฝันที่อ้ายเลยนะ บ่เคยให้ใจกับไผ
พิงต้นไม้พิงต้นไม้
ทั้งหัวใจก็มีแต่เจ้า
พิงต้นไม้ พิงต้นไม้ดิ
มีมดไหม
ผู้แส
เหมือนความท้อแท้
ผู้สาวบ่เคยสิหัวซา แต่ต้องยอมรับความเป็น
มีบักหน้ามีบักกวาดเส้นก็แล้วเต้น
จริง เพื่อผู้หญิงที่อ้ายเห็นค่า ให้คนใหม่ที่เขาเข้ามาดูแลให้ด
มีไปหา
ี สำหรับอ้ายและเจ้านั้นมีค่าสำหรับอ้ายและเจ้านั้นมีค่าที่ผ่านมาหาเจ้าจริงให้เกียรติน้องเป็นผู้หญิง
ต้นไม้ กองไฟ กองไฟ มากองไฟ
ที่อ้ายนั้นมี
โอ้ยปลาย่างมาไม่ทันนี่
อยากเอ่ยปากเรียกเธอว่าแฟนเดินควงแขนสักครั้งก็ยังดีอยากให้ฮู้ว่าเฮ็ดแบบนี้ อ้ายมี
เอาแซ่แหวนละยายเจ้าจะไปเฮ็ดมันอีก
เหตุผล
ปลาติ้วหน่อย
มือรูดลงมานี่
เขากำลังถ่ายวิดีโอ
มือรูดลงคมนี่ หาหมอ
เอาลง YouTube ครับขอสักล้านวิวนะครับ ขอสักล้านวิวเพื่อร้านเซเลปี้นะครับ โอ้ร้อนจังวะอยู่ตัวนี้
เอาไปพูดเข่ามันเลย
ไก่จ้าไหม
พิง
บ่เคยให้ใจกับไผ ทั้งหัวใจก็มีแต่เจ้า ผู้แสผู้สาวบ่เคยสิหัวซา
พลิกแทงท่า
แต่ต้องยอมรับความเป็นจริง เพื่อผู้หญิงที่อ้ายเห็นค่า ให้คนใหม่ที่เขาเข้ามาดูแลให้ดี
โอ้ยยังไงค่ะสิร้องเพลงมันปานนี้
พลิกแทงท่าเลยพี่พลิกแทงท่า พลิกแทงท่า
สำหรับอ้ายและเจ้านั้นมีค่าที่ผ่านมาอ้ายหาเจ้าจริงให้เกียรติน้องเป็นผู้หญิง
มอง
ที่อ้ายนั้นมี
กล้องด้วย
อยากเอ่ยปากเรียกเธอว่าแฟนเดินควงแขนสักครั้งก็ยังดี
ยายมอมจะเอากระคูแบบ
อยากให้ฮู้ที่อ้ายเฮ็ดแบบนี้
นั่นมาได้แน่ขอเลื่อมกันเนี่ย จะว่างไว้
อ้ายมี
คูบักกวาด
เหตุผล ก็อยากน้องเข้าใจ อ้ายบ่เคยคบใครหลายคน มีแต่เจ้าผู้เดียวหน้ามน เชื่อใจอ้ายเด้อ อ้ายฮักเจ้าบ่ได้อีหลี ทั้งที่ใจนั้นมีแค่เธอ ดีกับน้องเสมอ บ่เคยเปลี่ยนใจ ยังหวังดีกับน้องเสมอ บ่เคยรักใคร
ผู้ฟัง
อ้าว มาดูวิดีโอ
ผู้ฟัง
มาดูวิดีโอ